นะได้ครับเดี๋ยวผมพาเขียนหนังสือถึงหัวหน้าศาลเลยว่าถ้าจะออกจับลุงพลเนี่ยช่วยบอกลุงพลด้วยนะ ถามลุงพลก่อนเห็นด้วยไหมที่จะออกหมายจับ ที่หายเลยตั้มเลขามูลนิธิทนายตั้มไม่ต้องไปปีนภูเขาอะไรผมไม่ต้องลำบากขนาดนั้น นะไม่ต้องไปลำบากไม่ต้องไปเป็นพวกหิวแสงอะไร ไม่ต้องไปกกอกผมก็อยู่ได้ไม่มีหนี้มีสินรายได้ก็มีเงินเก็บเงินฝากก็มี นะไม่ได้ร่ำรวยอะไรมากแต่ก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรสบายๆทรัพย์สินเงินทองก็พอสมควรเพราะอายุจะ60แล้ว นะ ก็ทำมาหากินมาก็ไม่ได้ลำบากอะไรเพราะนั้นการมานั่งไลฟ์สดเนี่ยก็เป็นการเลยให้ความรู้กับประชาชนถ่ายทอด เป็นทนายมา36ปีมันก็น่าจะมีสติปัญญาบ้างแล้ววะ นะไม่เหมือนกับไอ้พวกนักกฎหมายกระจอกกระจอกเรียนจบไม่กี่วัน นะประสบการณ์ก็ไม่ค่อยมีโอ้โหแทงสวนตลอดนะ บางคนก็เป็นทนายแต่ไม่ค่อยได้ว่าความ นะว่าความน้อย อย่างทนายตั้มเนี้ย นะทำอะไรก็ดูแปลกๆแผลงๆนะ ลูกความกลัวติดคุกลุงพล ก็ไปไงเขียนหนังสือไปส่งหัวหน้าศาลจังหวัดมุกดาหารคนก็ตลกโปกฮากันทั่ววงการสื่อมวลชนแล้วก็ขำ อาจารย์ปรเมศหรืออัยการปรเมศเนี่ยซึ่งสนิทกับนายสิทธาเนี่ยเขายังบอก มันจะไปยื่นทำไม กลัวติดคุกจัดลุงพล กลัวติดคุกก็เลยทนายตั้มก็เป็นทนายก็โอ้โห ตามใจลูกความแล้วเกินลุงพลนะลุงพลก็กลัวติดคุก ลุงพลก็บอกเฮ้ยตั้ม นะ ผมอุตส่าห์จ้างคุณมาด้วยราคาแพงแล้วนะเนี่ยคุณเดินทางกันมาเนี่ยทั้งครอบครัวอะไรเนี่ยลูกน้องมาเนี่ย ยังไงคุณทำให้ผมสบายใจได้ครับลุงพล นะได้ครับเดี๋ยวผมพาเขียนหนังสือถึงหัวหน้าศาลเลยว่าถ้าจะออกหมายจับลุงพลเนี่ยช่วยบอกลุงพลด้วยนะ ถามลุงพลก่อนเห็นด้วยไหมที่จะออกหมายจับ บ้าชิบหายเลยตั้มเอ้ยมึงเนี่ยนะจริงๆเนี่ยเขาเรียกว่ามึงหิวแสงจัด หิวแสงจนทำอะไรบ้าๆเลยนะ ไม่น่านะเป็นทนายมาตั้งนานเนี่ย นะครับ นะคดีหวย30 ล้านก็เห็นครูปรีชากับทนายวรยุทธ์มาบอกตอนในชั้นไต่สวนเนี่ย นะว่าความเนี่ยไม่ได้ยื่นใบแต่งทนายก็คนไม่ค่อยได้ว่าความทนายตั้มลืมยื่นใบแต่งทนายแล้วมายื่นตอนหลังทนายวรยุทธ์เขาบอก นะผมก็โอ้โหนี่มัน นะอย่าลืมไปศาลแล้วกันนะ ถ้าลืมไปศาลแล้วเดี๋ยวก็จะเหมือนทนายเกิดผลนะก็ซวยไป เกิดผลก็ลืมไปศาล นะลืมไปศาลสุดท้ายโดนอะไรโดนพักใบญาติแต่ตอนนี้ก็เป็นไง นะสามารถมาว่าความได้นะเป็นความผิดพลาดในชีวิตเขาเกิดผลก็ใครก็พวกเดียวกับทนายตั้มแต่ละคนเนี่ยดูพวกเขาเด็แต่ละคนนะ นะนี่ก็เป็นเรื่องจริงนะฮะ อัจฉริยะไปวิจารณ์เขาก็ไปฟ้องหมิ่นประมาทศาลยกนะก็รอดไปอัจฉริยะ ดวงแกดีอัจฉริยะทำบุญไว้เยอะบุญกุศลเก่า เนอะ นะบางคนเนี่ยก็โทรมาเขาบอกว่าเนี่ยดูนี่นะไอ้ตั้มเนี่ยมันทำไมมันทำอะไรพี่เลนเนี่ยเสียวงการทนายหมด อยู่ดีๆไปเขียนหนังสือถึงหัวหน้าศาล บอกว่าถ้าจะจับลุงพลยังไงต้อง นะโทรมาแจ้งหน่อย โทรมาแจ้งมันก็เป็นไงก็หนีสิ ก็ดูที่ก็ออกหมายจับไอ้เสียโป้นี่เนี่ยกองปราบเขาโทรมาเฮ้ยโป้กูกำลังจะไปยื่นออกหมายจับนะ ครับครับครับงั้นโป้เขาบอกไงกูไปก่อนนะกูจะอยู่ได้ไงนะ ก็ไอ้ทนายตั้มนี่มาคิดอะไรแปลกๆนะผู้สื่อข่าววันนี้ก็โทรมาถามบอกอาจารย์ครับอาจารย์ครับทำไมทนายตั้มเนี่ยแกอยู่ดีๆไปเขียนหนังสือถึง ผู้พิพากษานะว่าถ้าจะออกหมายจับลุงพลต้องบอกก่อน นะจะได้ไปชี้แจง ถ้าบอกให้ลุงพลรู้ก่อนลุงพลมันก็เพ่นขึ้นภูหลักไฟไปเลยภูอะไร ว่าจะไปออกหมายจับคนร้ายต้องบอกคนร้ายก่อนว่าคุณจะคัดค้านไหม มันเป็นเรื่องระหว่างศาลกับตำรวจ นะแต่เข้าใจนะว่าค่าจ้างมันแพงนะ ลูกความก็ให้ทำอะไรก็ต้องตามใจ ตอนไปกกอกก็บอกว่าเนี่ยมีความเชื่อว่าเนี่ย น้องชมพู่สามารถเดินขึ้น ภูเหล็กไฟได้พูดเป็นเรื่องเป็นราวตุตะเลยนะไอ้ทนายตั้มเนี่ย พร้อมกับทีมหมอทีมอะไรนักวิทยาศาสตร์ ไม่รู้มีพวกสัปเหร่ออะไรด้วยหรือเปล่าไม่รู้ พูดเป็นเรื่องเป็นราวนะ เนี่ยนะตามหลักทางการแพทย์หลักโภชนาการเนี่ยเดินขึ้นได้พูดเป็นเรื่องเป็นราวเลยยังไม่เคยมาเดินเลยครับ เป็นเรื่องเป็นราวเสร็จแล้วพอมาเดินเสร็จบอกอะไรโอ้ ผมยืนยันได้เลยครับน้องชมพู่เดินขึ้นเขาไม่ได้ดูเลย นะทราบแล้วเปลี่ยน นะ ทราบแล้วเปลี่ยนก็หมายถึงว่าสิ่งที่เคยพูดไว้เนี่ย นะ ไม่ใช่แล้วทราบแล้วเปลี่ยน นะกินข้าวได้ถึง3 ทุ่ม พอประกาศเสร็จปุ๊บสักพักมาแบบแล้วอ๋อ นะแดกได้ถึง5 ทุ่มเลยนะครับทราบแล้วเปลี่ยน คืออะไรที่พูดครั้งแรกก็บอกว่าเด็กเดินขึ้นเขาได้ชมพู่เนี่ยพอมาวันนี้ไปเดินแล้ว เป็นไงฮะ1 ชั่วโมง 30 นาทีลิ้นห้อยเลยนะ ทนายตั้มบอกว่าอะไรอ๋อที่พูดไปแล้วเนี่ยนะขอเปลี่ยนใหม่ทราบแล้วเปลี่ยนเอาเป็นว่า อะไร น้องชมพู่เดินไม่ได้ถ้าคราวก่อนนี่พูดโอ้ย นะต้องดูหลักวิทยาศาสตร์ อะไรต่ออะไรต่างๆทีมหมอทีมนักวิทยาศาสตร์โอ้โหฟังพูดแล้วแม่งยังไปอะไรเนี่ย นะผมเห็นทนายตั้มทำแล้วโอ้โหผมไม่รู้มันทำอะไรตกลงเองนี่ไปอะไรไปแสดงละครหรือว่าเองอะไรหรือเล่นละครลิงหรือว่าไปเป็นทนาย ผู้สื่อข่าวก็ถามทนายตั้มมา 2-3 วันตกลงรับเป็นทนายยัง อย่าถามบ่อยยัง โอ้โหเองไปศาลก็ไปบ้านลุงพลก็ไปสกลนครก็ไป ไปคุยกับผู้ใหญ่บ้านก็ปีนเขาซะแล้วเองยังบอกว่ายังไม่รับว่าความ เองจะรับไม่รับตอนนี้นะผมมองว่าเองไปเล่นละครลิง นะและเองทำไปขนาดนี้เองไม่รับว่าความเลยอะไรยังไงเนี่ยหรือเองรู้อยู่แก่ใจว่าลุงพล นะน่าจะเป็นคนร้ายตัวจริงหรือเปล่า นะเองถึงกลัวไง ก็คดีอื่นๆเองก็รับว่าความหมดหวย30 ล้านเองก็รับเอมี่เองก็รับ นะเอมี่อ่ะเองก็บอกเป็นผู้เสพ นะสุดท้ายศาลอุทธรณ์ก็บอกว่าอะไรผู้ค้าผู้จำหน่าย เองไม่เห็นชี้แจงแล้วตอนเนี้ยแม่มาไปไหนแล้ว วันนี้ไปขึ้นเขาเจอแม่ไหมเอมี่อ่ะพามาส่งศาลหน่อยศาลมิน นะครับ คดีนายออฟเนี่ยนะน้องหญิงเนี่ย อันนั้นก็เหมือนกันโอ้โหทนายตั้มก็มีทั้งนักวิทยาศาสตร์มีหมอมีอะไรสุดท้ายก็ลูกความไงศาลอุทธรณ์จำคุกเท่าไหร่ตลอดชีวิต คดีน้องหญิงเนี่ยถ้าชนกับอัจฉริยะเสร็จอีกนะ มันแปลกนะทนายตั้มมาชนอัจฉริยะนะเสร็จทุกราย อัจฉริยะเนี่ยมันเป็นแค่ทนายนะแต่มันเป็นวิศวกรมันมีสติปัญญา เล่นทนายตั้มเลี่ยงนะทนายตั้มเป็นยังไงล่ะ นะครับคดีน้องหญิง คดีในออฟเป็นไงลูกความเป็นไงตลอดชีวิตไม่เห็นพูดเลย เท่าที่ผมติดตามข่าวเห็นมีชนะอยู่เนี่ยที่เห็นชัดในคดีหวย30 ล้าน ถามว่าฝีมือทนายตั้มมันไม่ใช่ เมื่อกี้ยังเพิ่งคุยกับครูปรีชาอยู่เลยฝีมือกองปราบ ตะกี้เนี่ยครูปรีชาโทรมาคุยอย่างเงี้ย นะเนี่ยแกก็นั่งดูอยู่สวัสดีครูปรีชา หวยเป็นของครู นะเป็นของครู นะครับ ความจริงคือความจริง นะครับ
เมื่อกี้ยังคุยกับ
นอกนั้นก็เป็นเรื่องใครอะเรื่องที่เขามีการอุ้มทอมนะสาวทอม ที่มีการอุ้มทอมท้องที่สน.บางเขน นะครับเห็นบอกผู้เสียหายที่โดนอุ้มไปหน้าคอนโดตรงข้ามราชภัฏพระนคร นะใกล้ๆสภาทนายเนี่ย ท้องที่บางเขนนะอุ้มไปนะครับกลางวันแสกๆเลยฮะ นะครับไม่รู้ว่าคดีฉ้อโกงหรือคดีอะไรอุ้มไปก็ปล่อยกลับมาแล้ว นะตำรวจก็ดูทะเบียนลงทะเบียนรถอะไรต่างก็เห็นก็ปล่อยมาแล้วก็ต้องดูว่าอุ้มไปเพราะอะไร นะเรื่องชู้สาวเรื่องฉ้อโกงอะไรยังไงหรือเปล่านะครับเห็นบอกว่า ผู้เสียหายนั้น นะได้รับการปล่อยมาแล้วแต่ไม่ยอมแจ้งความคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องที่มัน ชู้สาวอะไรหรือเปล่าหรือเรื่องฉ้อโกงอะไรทำนองนี้นะครับ นะนี่ก็อุ้มกันวันแสกๆนะไม่ได้ไปฆ่าเคออะไร โชคดีมีวงจรปิด ถ้าไม่มีวงจรปิดก็ไม่รู้อะไรยังไงนะฮะแล้วก็ทะเบียนรถก็จริงไม่ได้ปลอมเปิมอะไรต่างๆนะครับก็การอุ้มเนี่ยมันมีความผิดต่อเสรีภาพนะ แต่ถ้าเอาไปขังแล้วด้วยแล้วอันนั้นก็จะมีความผิดฐานกักขังหน่วงเหนี่ยวแต่ถ้าบังคับไปทำนู่นทำนี่มันก็โทษมันก็จะหนักขึ้น นะแต่ถ้าปล้นทรัพย์ก็หนักอีกจำคุกกันเท่าไหร่20 ปีนะถ้าผมจำไม่ผิดผมเคยทำคดีอุ้มหลายคดีนะเช่นที่ทุ่งสง นะทุ่งสงเนี่ยก็นั้นก็เป็นอุ้มไปแล้วก็ไม่จ่ายค่า ซื้อยางพารากันไม่จ่ายก็อุ้ม นักธุรกิจสวนยางไปแล้วก็รีดเงินนะครับ อันนั้นก็ผมก็ทำคดีใหญ่ครับนั่นนะมีตำรวจโดนให้ออกจากราชการไปพักแล้วตอนหลังกลับมาใหม่นะครับคดีก็จบไปแล้ว นะคดีอุ้มคดีอะไรมันเยอะสมัยนี้ นะครับถ้าใครไม่อยาก โดนอุ้มก็อย่าไปคดโกงครับ หรือไม่ก็อย่าไปยุ่งกับเมียกับผัวเขาอะไรต่างๆส่วนใหญ่ที่อุ้มไปก็คือหนึ่งชู้สาว สองพวกโกง เบี้ยวหนี้อะไรอะไรเงี้ยแล้วก็พวกค้ายา 3-4 อย่างเนี่ยพวกนี้นะเราก็อย่าไปค้ายา นะครับอันนี้ก็ฝากไว้นะเพราะว่าเรื่องอุ้มก็หนึ่งชู้สาวแย่งเมียแย่งผัวอะไรเขาโดนอุ้ม แล้วก็พวกประมูลงานนะ แล้วไม่กับพวกค้ายาพวกโกงทั้งหลายพวกนี้ก็มีสิทธิ์โดนอุ้มไม่ต้องเดินนะครับนะ